อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับวันนี้ครับ ฟุตบอลมาฝากพี่ๆครับต้องบอกได้เลยว่าคู่ชิงชนะเลิศสำหรับเปเชครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับต้องเจอกับในทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องบอกว่าระบบ สี่ สาม สาม ด้วยกันทั้งคู่นะครับเก่งใหญ่เจอเก่งเล็กนะครับซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้วครับว่าสำหรับเปเชเนี่ยเต็มระบบครับนะฮะทริปเปิลแชมป์จากแดนน้ำหอมฤดูกาลที่แล้วนะครับรวมถึง ยู ซี แอล นะครับสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเนี่ยเตรียมที่จะรุ้นยูฟ่าซุปเปอร์คัพสมัยแรกหรือไม่ครับนะฮะส่วนในด้านของไก่เดือยทองครับก็คว้าแชมป์ในรอบ สิบเจ็ด ปีนะครับหลังเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้ว และวันนี้เนี่ยต้องโคจรมาเจอกันครับต้องบอกว่ามันสุดมันจริงๆเราต้องบอกได้เลยว่าเราเนี่ยได้ชมเกมที่มันแบบ โอ้โห คือมันยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็อยากจะรับชมอยู่แล้วนะฮะต้องบอกว่าแดนหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมงวันนี้คารัสเคเรียอุสมานเดมเบเล่หน้าเป้านะครับดูเออยู่ขวานะฮะใช้คารัสเคเรียอยู่ฝั่งซ้ายกองกลางเนี่ยครับก็ใช้ในด้านของวิตินยานะฮะฝั่งซ้ายเป็นรูอิสนะครับขวาเป็นในด้านของเนเวสต้องบอกว่าก็สุดๆอ่ะสำหรับเปเช full team นะครับทีนี้เนี่ยสำหรับในด้านของสเปอร์นะครับหน้าเป้าน่าจะใช้ในด้านของชิตา ริชาริสันนะฮะเราก็เป็นในด้านของจอห์นสันนะครับเราก็ดูดูสนะฮะต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหก็ถือว่า full team เช่นกันสำหรับในทางด้านของสเปอร์ระบบ สี่ สาม สาม รู้ดีอยู่แล้วครับขึ้นทางริมเส้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเร็วใครเร็วฝ่ากันใครไวฝ่ากันจังหวะใครดีฝ่ากันเอาไปแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงมีลุ้นครับที่จะคว้าชัยไปครอบครองครับคู่นี้ครับถ้าให้ผมไป ผมมองที่เปเชเลยนะฮะมองที่เปเชเลยแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับก็เป็นในทางด้านของเอ่อ ฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์นะฮะกับในทางด้านของเลสเตอร์อันนี้น่าสนใจครับสำหรับในด้านของฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์กับเลสเตอร์นะครับต้องบอกว่านัดล่าสุดผลงานในการเจอกันมาเนี่ยเป็นที่เลสเตอร์เอาชนะในด้านของฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับแล้วคู่นี้เนี่ยเจอกันมาห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยมักจะไปจบที่ การขึ้นดอยหรือว่าสูงเต็มเวลานั่นเองครับจากห้าเกมจบสูงไปถึงสี่เกมจบต่ำไปแค่เกมเดียวครึ่งแรกเนี่ยสอบผ่านกันไปถึงสามเกม นะฮะเราก็สอบไม่ผ่านนะฮะจบต่ำไปสองเกมนั่นเองนะครับสำหรับผลงานในทางด้านของฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ถ้านับย้อนกลับไปห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้สามเกมครับเราก็แพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งทีนี้เรามาดูในด้านของเลสเตอร์เลสเตอร์เนี่ยครับต้องบอกว่าจากห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับนะฮะทำผลงานที่ดีก็ต้องบอกว่าแพ้ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนอกนั้นเก็บชัยหมดเลยวันนี้บิดเบียดบิดเบียดตรงไหนครับบิดเบียดตรงว่าเลสเตอร์จะเบียดเอาชนะในทางด้านของฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ได้เพียงแค่หนึ่งตรงหรือไม่ก็ สองหนึ่ง ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเชียร์ไปที่เลสเตอร์แล้วกันครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปเจอผมในโรงแรมหรือว่าในโกดังครับในบ้านของเราในขับของเราครับแน่นๆอยู่แล้ว signature วางไว้ให้ชุดสามกระสอบเราเดินให้เต็มๆเพราะฉะนั้นมาเจอกันสำหรับวันนี้จอลลีก่อนแล้วกันขอให้พี่ๆโชคดีสวัสดีครับ